ขอโอกาสแก่หมู่เพื่อนพระภิกษุทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เราวางมือไว้ที่หน้าตักทำความสงบ วันนี้ ก็วันพระดับสิบ ห้าค่ำ เดือนพฤษภาคมนั่นเองวันที่ เท่าไหร่ สิบเก้าเนาะวันที่สิบเก้า หลงหน้าลืมหลังกันไปตามเหตุตามปัจจัย สี่สิบลืมหน้าห้าสิบลืมหลังเนี่ยนะ คนเราก็ถึงว่าเกิดมามีอายุผ่านวัยไปตามลำดับ จากเป็นหนุ่มเป็นน้อยมาก็เป็นวัยกลางคน จากวัยกลางคนก็ประชิมมาวัยนั่นเองวัยเรามีสามวัย ฉะนั้นเราถึงไม่ประมาทในชีวิตมันเร่งสร้างคุณงามความดี มันเร่งเสียสละเวลามาฟัง ธรรมมาเจริญศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาให้เกิดเรามีการภาวนา พิจารณาว่ากายสังขารของเราล่วงเลยผ่านไป ผ่านไป ช่วงแห่งวัยก็ผ่านไปสู่การแง้มฝาโลงนั่นเองฝาโลงก็เริ่มเปิดไปแล้ว ไม่ว่าผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตามเราก็มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายมีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง ฉะนั้นการพลัดพรากก็เป็นชีวิตประจำวันหายใจเข้าก็มีการหายใจออก มีการดื่มมีการกินอาหารเข้าไปมีการขับถ่ายมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ตามเหตุตามปัจจัยเพราะอะไร เพราะอนิจจังไม่เที่ยง สิ่งที่เป็นทุกข์คือทุกขัง สิ่งที่เป็นอนัตตาที่เราบังคับไม่ได้อยากให้มันอยู่แบบเดิมอยากให้หนุ่มน้อยเหมือนเดิมก็เป็นไปไม่ได้ อยากให้ทรงอยู่ในธาตุขันธ์ให้อยู่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็เป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราพิจารณา ห้าอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาปัจจเวกห้าอย่างหนึ่งเรามีความแก่เป็นธรรมดา สองเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา สามเรามีความตายเป็นธรรมดา สี่เราความมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ห้าเรามีความ ความที่เป็นกรรมบุญนะมีบุญมีกุศลมีบารมีมีบาปมีกรรมนั้นเป็นธรรมดาที่สิ่งที่เราได้ทำ บาปก็ตามบุญก็ตามที่เราได้สร้างมานั่นเองเป็นธรรมดาที่เราสร้างมาแล้วเราก็จะเอามาบุญต่อบุญกุศลต่อกุศล บารมีต่อบารมีไปเรื่อยเราก็จะเป็นคนที่ไม่ประมาทในชีวิตหมั่นเร่งสร้างคุณงามความดีหมั่นเร่งสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ ทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะคือการออกบวชนั่นเองบวชภายใน บวชภายในแล้วเราก็บวชภายนอกไม่ว่าพระก็ตาม ไม่ใช่บวชเพื่ออกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมโยมไม่อุปถากค่อยมาบวช ไม่ใช่บวชเล่น ไม่ใช่บวชลอง ไม่ใช่บวชคลองประเพณี ไม่บวชหนีสงสาร ไม่ได้บวชผ่านเข้าสุด ไม่ได้บวชสนุกกับเพื่อน แต่บวชมาเพื่อรักษาธรรมวินัยให้อยู่ในจิตใจนั่นเอง เราก็มาบวชคือว่าการสมาทานศีลห้ากาเมบ้าง ศีลห้าอพรหมจริยาบ้าง เราต้องถือให้เป็นนิจศีล ให้เป็นประจำจิตประจำใจของเรา เราก็จะเป็นคนที่ถือเมืองพรหมจรรย์เป็นเบื้องต้น ถือถือพรหมจรรย์ในท่ามกลาง ถือพรหมจรรย์ในที่สุด ศีลห้าอพรหมจริยาในเบื้องต้นนั่นเอง ศีลแปด เป็นอพรหมจริยาในท่ามกลาง ศีลสิบนั่นเอง ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นศีลของโอวาทปฏิโมกข์ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระนั่นเอง ท่านก็ถือเป็นประจำอยู่แล้ว ท่านเลยมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นภิกษุณีก็ศีลสามร้อยสิบเอ็ดนั่นเอง ถือธรรมวินัยเป็น องค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้กราบนอบไหว้ทุกวันนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงมีคุณสามอย่าง หนึ่ง บริสุทธิ์ที่คุณความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์หาประมาณไม่ได้ สอง ปัญญาที่คุณก็หาประมาณไม่ได้ สาม กรุณาที่คุณความเมตตาท่านก็หาประมาณไม่ได้นั่นเอง เรากราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระอริยสงฆ์จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแล้ว เราท่านทั้งหลาย เราก็มีการบูชาด้วยเอากายสมบัติมาบูชา เอาวจีสมบัติมาสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นั่นเอง เราก็จะเป็นคนตั้งมั่นในอาจารศรัทธาที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลน วันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาดคุณงามความดีมันเร่งสร้างบุญสร้างสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เพราะบุญกุศลนี้เลยเป็นบาทฐาน ที่ทำให้เรามีอริยทรัพย์ ถ้ามีอริยทรัพย์แล้วจะไม่เสื่อม แต่ถ้ามีสมบัติมันก็มีวิบัติ มีการหมดกันสิ้นไปเหมือนโลกียทรัพย์ มีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์มีสรรเสริญก็ต้องมีเนธานั่นเอง โลกธรรมแปดมันอยู่ประจำโลกอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ติดในโลกนั่นเอง เราพยายามรู้จักโลกธรรมแปดแล้ว เราก็จะเป็นผู้ไม่ติดในกายสังขารของเรา ไม่ติดในลาภในยศในสรรเสริญในนินทาทั้งหลาย เราก็จะเป็นผู้ที่ปล่อยวาง ก็ว่างเบาไม่รับเอาโลกธรรมแปดก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง เราก็เจริญมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิพูดแล้วก็พูดอีกนั่นเอง เพราะอะไร เพราะตัวทำให้เราเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ทำให้เรามีความดำริออกจากกาม ดำริในการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน ตนเองเบียดเบียนผู้อื่น เราก็จะมีสัมมาวาจาที่ดี ไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันนั่นเอง เราจะมีวาจีที่ดี แล้วเราก็มีกายกรรมที่ดี เราจะไม่ฆ่าสัตว์ เราสมาทานศีลอยู่เป็นประจำ ปานาทินนากาเมมุสาสุลา การถือศีลห้าอพรหมจริยาคือปานาทินนาอพรหมจริยา มุสาแล้วสุลานั่นเอง ศีลห้า พรหมจรรย์ในเบื้องต้นเราก็ต้องหมั่นสมาทานแล้ว ให้เรามีความยินดีในพรหมจรรย์ เป็นที่หลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนั่นเอง ถ้าเราไม่ถือพรหมจรรย์แล้ว เนกขัมมะบารมีข้อที่สามในบารมีสิบทัศก็ไม่เจริญ ก็ไม่เต็มที่เต็มกำลัง เราจะเกิดเป็น มนุษย์บ้าง เราก็จะไม่ยินดีในพรหมจรรย์ เราเกิดเป็นเทวดา เราก็ไม่ยินดีในพรหมจรรย์ เราเกิดเป็นพรหมก็ไม่ยินดีในการออกจากการ บวชนั่นเอง ออกจากฆราวาสญาติโยมมาบวชนั่นเอง ฉะนั้น พรหมมีตั้งยี่สิบชั้น สวรรค์มีหกชั้น มนุษย์มีหนึ่งชั้น อบายภูมิมีตั้งสี่ชั้นนั่นเอง สัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สางซา ถ้าเปรตก็มีความหิวไม่รู้จักอิ่มกินไม่รู้จักพอนั่นเอง ถ้าเป็นอสุรกายก็มีความหวาดกลัว ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีความหลงในการกิน การนอน การเสพกามเท่านั้นเลยไม่สนใจในบุญทานการกุศลทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย เป็นอัปภสัตว์ <coughs> แม้แต่มนุษย์ในโลกนี้คนเราทั้งหลายต่างมีละคะละคนทั้งบาปทั้งกรรมทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างมีอยู่ในโลกนี้ บางคนเห็นพระเห็นสงฆ์ก็เห็นอย่างนั้นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีการนบไหว้ ไม่มีการนอบน้อม ไม่มีการให้ทาน ไม่มีการใส่บาตร อยู่ไปวันวันหนึ่งนั่นเองก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานมีความหลงเป็นปกตินั่นเอง หลงตัวก็ลืมตาย หลงกายก็ลืมแก่ หลงผัวหลงเมียก็ลืมบุญคุณพ่อแม่ หลงทำมาหากินก็ไม่น้อมทำคำสั่งสอนมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ เพราะทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราปฏิบัติเข้าถึงแล้ว เราก็จะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อจะเข้าพระนิพพานสมบัตินั่นเองเป็นทางหลุดรอด หลุดพ้นจากบ่วงกันในการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง เราเกิดมาที่ไหนเราก็เกิดในกามคุณ คุณสิ่งที่ทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ละไปนั่นเอง ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้ประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง ประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน แล้วประโยชน์อย่างยิ่งเราต้องปรารถนา ประโยชน์อย่างยิ่งคือมรรคสี่ผลสี่นินิพพานหนึ่งเราก็ต้องทำด้วยกายสมบัติเอง ถ้าเราไม่มีกายสมบัติแล้ว เราก็ไม่เอาวจีสมบัติมาสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณ ไม่เอามโนสมบัติมีความเชื่อว่าเราจะไม่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง เราจะไม่เห็นผิดตามคันลองคองธรรมเนี่ยมโนกรรม สามอย่างที่เราต้องมีอยู่ในจิตใจว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วผลชั่วก็รอให้ผลสิ่งที่เราทำชั่วแล้ว เราไม่สามารถจะลบล้างได้ ถ้าเราไม่ทำกรรมดีมากๆ สิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเบาบางจะว่างเบาไม่รับเอาก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราไม่ทำบาปทั้งปวงในโอวาทปฏิโมกข์ที่ท่านตรัสให้แก่พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมด้วยมนัตหมายในวันเพ็ญเดือนสามนั่นเอง มีพระพุทธเจ้าได้เอ่ยว่าอีกสามเดือนเราจะ นิพพานนั่นเองเนี่ยเป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธเป็นวันพระสงฆ์ที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมด้วยไม่นัดหมาย ที่วัดเวฬุวันนั่นเอง เวฬุวันหัวป่าไผ่ พอพุทธเจ้าท่านเทศให้โอวาทปฏิโมกข์แค่ครั้งเดียว ท่านก็ตรัสบอกว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงคือการมีศีลนั่นเอง เนี่ยการทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมการมีธรรมนั่นเองการชำระจิตของตนให้ขาวรอบคือการมีปัญญาสัมมาทิฏฐิคือการเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมเราก็จะหาตัวเองก็พบเราก็จะคบตัวเองให้ได้ เราก็ใช้ตัวเองให้คุ้มเราก็คุมตัวเองให้อยู่เราก็จะรู้ตัวเองจริงๆเราเกิดมาเพื่อจะเสียสละ มาเพื่อจะแสวงหาโมกขธรรมเพื่อจะเป็นบาทฐานให้เราเกิดอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นในจิตใจ หนึ่งศรัทธา สองศีล สามหิริ สี่โอตตัปปะ ห้าพาหุสัจจะ หกจาคะ เจ็ดปัญญานั่นเองนี่แหละอริยทรัพย์เจ็ดประการมีแล้วไม่เสื่อม ได้แล้วไม่มีหมดนั่นเองนี่แหละคนเราต้องแสวงหาอริยทรัพย์เพื่อจะเป็นสัมภาระธรรมเพื่อจะเป็นเสบียงธรรมที่จิตตัวเราไปในอนาคตการเพราะคนเราเกิดมาแล้วในอดีตก็มี ในปัจจุบันก็มีอนาคตจะสว่างไสวก็อยู่ที่ปัจจุบันนี่เองพระพุทธเจ้าท่านถึงให้ไม่ให้เราติดในอนาคตไม่ให้กังวลใน ไม่ติดในอดีตไม่กังวลในอนาคตให้เราอยู่ในในปัจจุบันปัจจุปนัญจโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติมีสติอยู่ในปัจจุบันเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นั่นเองความตายเราไม่รู้บางคนก็เส้นเลือดในสมอง มองแตกตายบางคนก็หัวใจวายบางคนก็หายใจไม่ออกก็ตาย บางคนกำลังกินข้าวอยู่ข้าวใส่ปากหายใจไม่ออกก็ตายคาคำข้าวก็มีนั่นเองนี่นะความตายไม่เลือกว่าจะ วัยไหนวัยเด็กก็ตายได้ วัยหนุ่มก็ตายได้วัยชรายิ่งตายเร็วนั่นเองฉะนั้นเราถึงไม่ประมาทในชีวิตมันรักษาศีลมันเจริญสมาธิมันเจริญปัญญาสัมมาทิฏฐิเราก็จะเป็นผู้ที่มีวาจาชอบแล้วเราก็มีกายกรรมชอบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ทำกามให้มากกว่าเดิม แล้วก็เราก็มีสัมมาอาชีพที่ถูกต้องไม่ขาย มนุษย์ไม่ขายสัตตายาพิษไม่ขายเครื่องประหารไม่ขายสิ่งที่มอมเมาต่างๆเราก็จะเป็นผู้ที่มีสัมมาอาชีพที่ถูกต้องแล้วเราก็มีความเพียรที่ถูกต้องนั่นเองเพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นสองเพียรชำระของเก่าอุปกิเลสสิบหกที่มันอยู่ในจิตใจของ เราท่านทั้งหลายเพียรชำระอภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมาโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งเข้าของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาเธอยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังอุปกิเลสสิบหก ที่มีมากก็เต็มหัวใจปุถุชนคนเขาทั้งหลายแต่เราทั้งหลายเป็นกัลยาณชนเป็นบุคคลที่ฝึกที่ประพฤติที่ปฏิบัติเราก็จะเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมมีกรรมฐานเพื่อจะไต่เต้าให้เราเป็นอริยชนนั่นเองเพราะคนในโลกมันมีสามจำพวกหนึ่งปุถุชนสองกัลยาณชนสามพระอริยชนทั้งหลายพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านประพฤติปฏิบัติ ได้แล้วเข้าถึงโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์แล้วท่านเลยเป็นผู้ที่เจริญมรรคมีองค์แปดได้เต็มที่เต็มกำลังได้มีความเพียรชอบนั่นเองคนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาทคนจะหลุดพ้นด้วยความเพียรเราจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เรามีความเพียรกั้นสิ่งไม่ดีให้เกิดขึ้นสองเพียรชำระอุปกิเลสสิบหกให้เบาบางให้ว่างเบาไม่รับเอาก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ให้ชำระออกไปแล้วข้อที่สามคือการทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อมถ้าเราไม่ทำบุญกุศลแล้วก็จะทำบาปทำกรรมมันก็เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสว่า เราต้องฝึกจิตของเราเนี่ยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าจิตเราไม่ฝึกไม่ขัดไม่เกลาไม่ ไม่ฝึกไม่ฝืนมันก็ไปตามปากอยากตามท้องเหมือนคนโบราณเขาว่าทางเตียนเตียนเวียนไปนรกนั่นเองทางลกลกวกขึ้นสวรรค์นั่นเอง ธรรมดาจิตของเรานี้ถ้าไม่พยายามฝึกไม่พยายามฝืนไม่พยายามสร้างบุญงามความดีมันก็จะสร้างบาปสร้างกรรมวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบเห็นพระเห็นสงฆ์ก็เป็น สิ่งที่น่ากลัวนั่นเองเป็นคนที่อัปภสัตว์สัตว์ที่เกิดมาหลงเป็นสัตว์ที่เกิดมากลัวเป็นสัตว์ที่เกิดมาความหิวเนี่ยเป็นสัตว์ที่เกิดมามีความทุกข์ไม่สั่งสาในอนาคตนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เราเป็นผลที่หมั่นทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมข้อที่สามในความเพียรข้อที่สามสมประทานสี่ข้อที่สี่คือการรักษาบุญรักษากุศลรักษาบารมีให้เป็นคู่ของจิตใจนั่นเอง ถ้าเรารักษาบุญกุศลเป็นคู่ของจิตใจแล้วเราก็เป็นคนดีทำดีง่าย เพราะคนดีมันทำชั่วยากคนชั่วจะทำ ทำดียาก เนี่ยทำชั่วทำชั่วง่ายทำดียากนั่นเองฉะนั้นดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่เราทำตัวให้เรามีบุญมีกุศลมีบารมีมีการขวนขวายมีการขับรถมา ฟังธรรมขับรถมาให้ทานมาสมาทานศีลมาเจริญสมาธิภาวนาเพื่อจะเป็นบาทานให้เราเกิดความตั้งมั่นนั่นเองมีความเพียรสี่แล้วเราก็มีสติสี่คืออะไรสติในอยู่ในกายไม่หลงตัวลืมตายไม่หลงเวทนาไม่ไม่หลงจิตไม่หลงทำกรรมกรรมชั่วนั่นเองเราก็มีสติปัฏฐานสี่เต็มพร้อมแล้วเราก็มีสัมมาสมาธิคือความตั้งใจมั่นชอบตั้งใจจะสร้างคุณงามความดีตั้งใจจะสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นถึงเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาเรื่องของเราพยายามไถ่ถอนความรักความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตใจ ละราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจเราก็ปล่อยวางก็ว่างเบานั่นเองเราก็จะเป็นคนที่เจริญมรรคมีองค์แปดโพชฌงค์เจ็ดภาละห้าอินทรีย์ห้าสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่แล้วเห็นอริยสัจสี่ว่าทุกข์นี่กำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละไปเรื่อยมรรคมีองค์แปดเราก็เจริญไป นิโรธเราก็จะทำให้แจ้งไปเรื่อยนั่นเองเหมือน พระธรรมของพระสัตดาสว่างทั้งโลกนี้และโลกหน้าและโลกต่อๆไปนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราฝึกตนฝึกหัดตนให้เป็นคนดีอยู่ในกรอบของศีลของธรรมของกรรมฐานแล้วเราก็จะเป็นคนที่มีความสุขในปัจจุบันปัจจุบันมีการหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธในลมหายใจของเราเราก็จะมีความเพลิดเพลินในบุญทานการกุศลนึกถึงเมื่อไหร่เราก็มีความสุขมีความปิติเรามีความยินดีเหมือนเราสร้างศาสนวัตถุมานี่แหละเราได้สร้างพุทธรูปมา ได้สร้างศาลามาได้สร้างวัดวาได้สร้างต้นไม้ขึ้นมาให้ร่มให้เงาให้สิ่งที่เป็นรมณียสารเราก็จะมีความสุขนึกถึงเราก็สบายใจเรามาเห็นก็มีความปิติมีความพอใจนี่แหละศาสนวัตถุก็เจริญไปตามลำดับ ศาสนวิธีวิธีกรรมที่เราพากันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญมันก็เจริญไปศาสนพิธีต่างๆแล้วศาสนธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าก็ตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของเราเราก็เป็นศาสนบุคคลนั่นเองนี่แหละศาสนาสี่อย่างมันก็เจริญไปตามลำดับ ทั้งวัดก็เจริญทั้งบ้านก็เจริญวัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัยถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเองไปทำกรรมชั่วมันก็ไม่เจริญวัดจะล้างทางจะเตียนนั่นเองมันก็จะเป็นไปตามครูบาศรีวิชัยท่านเทศบอกไว้นั่นเองเพราะอีกหน่อยมันก็จะเสื่อมไปเพราะอะไรเพราะคนไม่มีศีลมีธรรมมันเกิดขึ้นมาจำนวนมากวัดวาก็ไม่เข้า วัดจะล้างทางจะเตียนนั่นเองมีแต่ความเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะมันก็เป็นพวงมาลัยของมารดึงให้ปุถุชนไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก ฉะนั้นเราต้องเจริญมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะจนถึงสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบประกอบด้วยธรรมแล้วเราก็จะเป็นคนที่จะเวียนเป็นมนุษย์สมบัติบ้าง เกิดในสวรรค์สมบัติบ้างสวรรค์หกชั้นชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมานชั้นปริมาสวตีนั่นเองสวรรค์หกชั้นเราจะเกิดในพรหมโลก ยี่สิบชั้นตามเหตุตามปัจจัยที่จะทำให้เราเกิดนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหมั่นท่าสร้างคุณงามความดี หมั่นสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสว่าอัฏฐตาโรตถาคตาตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้น สิ่งที่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติจะทำหรือไม่ทำก็เป็นเรื่องของเราทั้งหลาย ที่น้อมทำมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ เราก็จะมีสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาอานิสงส์ของการฟังได้อานิสงส์ห้าอย่าง ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง สอง ทำความเข้าใจมั่งขึ้น สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความคิดเห็นให้ตรง ห้า ขณะฟังแล้วจิตใจเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนฟังแล้วฟังอีกสวดมนต์แล้วสวดมนต์อีก เพื่อจะเป็นบาทฐานให้เราเกิดความตั้งมั่นเป็นอาจารศรัทธาที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เพราะเราเกิดมาไม่จนนั่นเอง ไม่จนศีล ไม่จนสมาธิ ไม่จนปัญญา ไม่จนวิชา ไม่จนวิมุตติ เราถึงมีการเรียนรู้ศึกษาเป็นประจำในวันนี้เราท่านทั้งหลาย ต่างมารวบรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันให้ทาน การสมาทานศีล การเจริญสมาธิภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อเป็นบาทฐาน ให้เราเกิดอริยทรัพย์เจ็ดประการ ให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบุญญาบารมีที่เราทั้งหลายได้บำเพ็ญมา ในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน จนและอนาคตแล้วน้อมแผ่ไปให้มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี ถ้าหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ ความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขที่ยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น ในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้เข้าถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ